สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพามาชมภารกิจเสี่ยงภัยนะครับ มาดูรังต่อเนาะ รังต่อที่ผมเลี้ยงไว้หลังบ้านเนาะ นี่นะครับ ที่บ้านอาจจะรกไปหน่อยนะครับ ปลูกต้นกล้วยไว้นะครับนี่ครับป่ากล้วยหลังบ้านเนาะ ที่มัน ดูแลไม่ไหวนะที่มันเยอะนะครับ มีแต่ป่านะครับหลังบ้านนะครับ ว้าว มาดูนะครับนี่นะครับที่หลังบ้านผมเป็นป่ากล้วยนะครับ ข้างบ้านก็เป็นหอพักนะครับ เป็นป่าในที่เจริญพอสมควรข้างบ้านเขาก็ทำหอพักกันนะครับ ก็มาดูครับเราจะพามาดูต่อกันเนาะ วันนี้ผมเนคุงนะ พาเรามาดูต่อนะครับภารกิจเสี่ยงภัยนะครับ ว้าว เรามาดูไปด้วยกันครับ จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ว้าว ครับ อาจจะยื่นโทรศัพท์ให้น้องชายนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องต่อนะครับ ครับโอ้ว้าวเนี่ยครับป่านะครับป่าหลังบ้านนะครับ โอ้ว้าว นะครับ
ทั้งสองกลุ่มแล้ว
ตามไปถ่ายดูตาม
ยับออกมาเนี่ย
เดี๋ยวจะให้น้องชายถ่ายนะครับ
ยับออกมา
นะครับภารกิจเสี่ยงภัยมากโอ้ จะไปดูรังต่อกันนะครับ ครับน้องชายเป็นผู้พิชิตต่อนะครับ
ยับออกมาเนี่ย
ครับเรามาดูรังต่อกันนะครับ
อย่าซุ่นไม่ท่อนนั่นกันแล้วกัน
ไหน
ไม่ท่อนที่กูขาดไว้
อยู่ตรงไหน
นั่นน่ะ
โอ้นะครับนี่คือรังต่อนะครับโอ้
บ่ไปหยังบ่ไปหยัง ปล่อยมันบินไปเลยอยู่ว่างยัน
นี่นะครับรังต่อนะครับ
มึงก็เบิดกลับหน้ากล้องเข้าไปนะ
เดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อนเนาะ กลับยังไงวะ